3 อย่างที่คุณจะได้จากคลิปนี้ก็คือ 1. การรู้จักตัวเองเพื่อพัฒนา skill วาด 2. วาดรูปยังไงให้เก่งขึ้น 3. คอมเมนต์แนะนำภาพวาดของชาวเบเทอร์ นิ้งก็หวังว่าชาวเบเทอร์จะได้ทั้งความรู้และความรู้สึกดีๆจากคลิปนี้นะคะ วาดยังไงก็ไม่ถูกใจ ติดอยู่ในจุดเดิมซ้ำๆ คิดว่าตัวเองไม่เก่ง ท้อใจกับการวาดรูป ใครที่เจอปัญหาแบบนี้นิ้งก็ขอกอดๆก่อนเลยนะคะ นิ้งก็เคยเป็น ซึ่งเราก็รู้ลึกๆแหละเนาะว่าจะเลี่ยงวาดก็ไม่ได้ ไม่งั้นเราก็จะไม่พัฒนา เพราะงั้นนิ้งเลยเอาประสบการณ์ที่ทำให้หลุดออกมาจากตรงนั้นมาฝากกันค่ะ สิ่งแรกที่อยากให้ทำก็คือ ลองเอารูปเก่าที่เคยวาดหลายๆรูปมาวางเรียงดู แล้วก็ลองตอบ4คำถามนี้ดูว่าภาพวาดเหล่านั้นน่ะมีอะไรบ้างที่เราวาดได้ดีทำได้ดี ถือเป็นจุดแข็งของเราเลยงี้ มีสิ่งไหนที่เรา enjoy เวลาวาดถึงแม้จะไม่ถนัดแต่อยากวาดบ่อยๆ มีสิ่งไหนที่เราไม่ชอบที่จะวาดเจ้าสิ่งนี้เลย พยายามเลี่ยงที่จะวาดตลอด อะไรบ้างที่อยากวาดแต่ยังไม่ได้วาดหรือไม่กล้าวาด การสังเกตและยอมรับในปัจจุบันของเราจะช่วยทำให้เรารู้ว่ามีสิ่งไหนที่เราต้องพัฒนาเพิ่มเป็นพิเศษ จะได้โฟกัสได้ถูกจุดค่ะ ถ้าอยากตรงเป้าจริงๆ เป็นสายลุยจริงๆ แนะนำให้หาครูสอนส่วนตัว เพราะเขาลองผิดลองถูกมาแล้ว หรือถ้างบสบายลงมาหน่อยก็ลงคอร์สสอนวาดออนไลน์เพิ่มเติมก็ได้ค่ะ นิ้งก็ทำงี้เหมือนกันอ่ะ เมื่อกี้คิดว่านิ้งจะขายคอร์สอะสิ ไม่ค่ะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ มาดูข้อต่อไปก่อนนะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มี checklist ที่เราอยากจะพัฒนา skill การวาดของเราแล้ว สิ่งที่อยากให้ลองทำต่อมาเป็นหนึ่งในสิ่งที่ช่วยนิ้งได้มากเลยค่ะ ก็คือการสังเกต ถ้าวิธีที่นิ้ง enjoy ในตอนนั้นก็คือการดู Speed Paint บน YouTube ค่ะ เพราะ Speed Paint จะทำให้เราเห็นภาพรวมคร่าวๆว่านักวาดเนี่ยเขาเริ่มวาดยังไง draft sketch ลงสียังไง ได้เห็นวิธีการวาดของนักวาดตั้งแต่กระดาษขาวๆไปจนถึงงานที่เสร็จแล้วเลย แต่ครูรู้นะ หลายคนอาจจะกำลังคิดในใจว่า Speed Paint เราก็ดูนะ แต่พอลองทำตามเท่านั้นแหละ ไม่เห็นจะสวยเหมือนเขาเลย งั้นลองใช้วิธีเปรียบเทียบควบคู่ไปด้วยน่าจะง่ายขึ้น ส่วนไหนสิ่งไหนที่เราต้องการวาดได้ดีขึ้น ลองวาดมันดูค่ะ แล้วหาภาพ reference ภาพต้นแบบจะเอาจาก Speed Paint ที่ดูที่อยากวาดได้แบบนั้นเอามาเทียบก็ได้ มองหาว่าเขามีอะไรที่เราไม่มี เช่น การวาดมือนะ เทียบกับมือที่เราเคยวาด มือของนักวาดที่เราชอบงานเขาเนี่ย เขาอาจจะมีเส้นเลือดหรือเปล่าที่ทำให้มือดูมีเสน่ห์ มีอะไรไม่โล่ง เขาวาดให้ปลายนิ้วเชิดขึ้นหรือเปล่านะ มือของเขาก็เลยดูเรียว เขาเน้นเส้นแบบนี้หรือเปล่านะ มือที่เขาวาดถึงได้ดูมีมิติไม่แบน ดูค่ะว่าเขาลากเส้นยังไง ใช้บลัชใช้เส้นแบบไหน เลือกสีจากวงล้อยังไง แล้วลองวาดลองเลือกตามดู แค่สังเกตและลองวาดดูค่ะ เราก็จะเก่งขึ้นได้แน่นอน การสังเกต การมอง เป็นคุณสมบัติหลักๆที่นักวาดควรมีเลย ครูนิ้งเองก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นได้จากการดูการสังเกตค่ะ ชอบดู speed paint มากๆ เพราะนิ้งรู้สึกว่าดูแล้วได้อะไรมาเยอะเลย แต่ speed paint มันเร็วก็เข้าใจค่ะ บางช่วงที่เราสนใจก็ต้องหยุดแล้วเล่นใหม่หลายรอบเพื่อดู ถ้าอยากได้แบบรวดเร็วรวดเร็ว มีคนสรุปและชี้จุดให้เลยตั้งแต่ต้น ยังไงการลงคอร์สก็ช่วยให้เก่งขึ้นได้เร็วกว่าเนาะ หรืออีกทางที่นิ้งดูก็คือดูนักวาดวาดแบบ real time ไปเลย แต่ก็จะใช้เวลาเยอะกว่าเดิมมากๆ มีแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Twitch TV ใครที่รู้จัก Twitch ก็กดหัวใจสีม่วงให้นิ้งหน่อยนะ นิ้ง stream วาดรูปในนั้นด้วย แวะมาดูได้ค่ะ Twitch เป็นแพลตฟอร์ม live stream มีหลายหมวดหมู่ทั้งเกม art ไลฟ์สไตล์ นักวาดเขาก็จะมา stream วาดรูป มีนักวาดเก่งๆเยอะเลยค่ะ คือชอบมาก เราก็นั่งทำงานตัวเองสลับกับดูเขาวาดรูปไปด้วยได้อะไรมาเยอะเลย การลงเงาแบบไม่ให้ภาพหม่นนิ้งก็ได้มาจากการใช้สีของนักวาดใน Twitch นี่แหละค่ะ แต่ถ้าหัวเสียหลายครั้งแล้วกับการลอง อยากวาดให้เก่งสามารถเอาไปต่อยอดสร้างรายได้ได้เร็วขึ้น หลักสูตรง่ายเร็วโปรจากคอร์สวาดรูปของทีม CT อาจจะช่วยชาวช่องได้นะ ง่ายเพราะทุกคอร์สทำมาเพื่อมือใหม่ มี checklist สรุปเอาไว้ให้เข้าใจได้เลย แถมการันตีคืนเงิน 30-90 วันตามเงื่อนไข ลองขอดูตัวอย่างคอร์สฟรี ทักหาแอดมินได้ที่ LINE QR Code นี้เลยนะ คลิปที่แล้วนิ้งได้ขอให้ชาว Better ส่งรูปวาดของตัวเองมาอวด นิ้งนั่งอ่านและดูแต่ละรูปแล้วใจฟูสุดๆเลย ส่วนใหญ่จะบอกว่าภูมิใจกับรูปที่อวดมามากๆ เก่งกันมากๆเลยนะคะ รูปที่คุณวาดออกมาแล้วภูมิใจนี่แหละ คือผลลัพธ์จากการที่คุณพยายามพัฒนาฝีมือให้เก่งขึ้น อาจจะด้วยการวาดบ่อยๆ ดู how to หรือลงคอร์สต่างๆ แต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือวาดรูปได้สวยถูกใจตัวเองเนาะ ปรบมือให้ตัวเองได้เลยค่ะ เก่งกันมากๆ เห็นชาว Better เก่งกันแบบนี้นิ้งก็อยากจะให้คำแนะนำ อยากให้เก่งกันมากขึ้นไปอีก แต่จะให้พูดทุกภาพในคลิปนี้ก็คงไม่ไหวเนาะ คลิปยาวเป็นชั่วโมงแน่ๆค่ะ เลยขอสุ่มมา1รูป ส่วนภาพอื่นๆ ครูนิ้งจะไปชื่นชมเป็นคอมเมนต์ใต้ภาพแทนนะคะ และภาพที่สุ่มมาได้ก็คือ ภาพนี้ถูกใจครูมาก น้องนางเงือกอ่ะ ครูนิ้งชอบนางเงือกเนาะ ใครๆก็รู้ คุณดูความสวยงามนี่สิ ความเกล็ด ความใต้น้ำ รองเท้าแก้วนี่อีก ผมสยายใต้น้ำอ่ะ สวย ถ้าให้ครูช่วยแนะนำ ซึ่งจะเอาไปใช้หรือไม่ก็ได้นะคะ ครูจะขอแนะนำเป็นเรื่องของ compose เล็กๆน้อยๆค่ะ คือมือข้างซ้ายของตัวละครที่กำลังจะยื่นมาจับรองเท้าแก้วเนี่ย เขาดูพุ่งมาด้านหน้าเนาะ คือควรจะวาดให้ใหญ่ขึ้น เพราะอะไรที่พุ่งมาด้านหน้าหรืออยู่ใกล้ตาเราใกล้กล้องเนี่ย ควรจะมีขนาดใหญ่ ถ้าวาดให้ใหญ่ขึ้นได้เนี่ยก็จะทำให้ภาพดูมีมิติมีระยะหน้ากลางหลังมากขึ้นค่ะ แล้วดูคุณเขาแคปชั่นมาสิ วาดพื้นหลังไม่เป็น พยายามวาดดู มันออกมาดีกว่าที่คิดเยอะเลย ภูมิใจสุด เนี่ยค่ะ สิ่งนี้เลยค่ะที่อยากให้ทำ คือลองวาดดู พอได้วาดเราถึงจะได้รู้ว่าเราทำมันได้ดีแค่ไหน ภาพแรกไม่สวยไม่เป็นไรเลยค่ะ เราก็เอามาเช็คดูว่าจุดไหนที่ไม่ถูกใจแล้วลองวาดใหม่ โดยปรับปรุงเอาส่วนที่ไม่ถูกใจนั่นแหละค่ะ มาวาดให้ดีขึ้น สู้ๆนะคะ แต่ภาพนี้คุณเขาวาดได้ดีมาก เยี่ยมจริงๆ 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 ใครวาดอะไรส่งมาอวดให้ดูได้นะคะ ครูชอบดูมากๆเลย ใครอยากเป็นนักวาดที่เก่งขึ้นแต่ไม่รู้จะเริ่มพัฒนาตรงส่วนไหน ก็ลองเอา2วิธีด้านบนไปใช้ได้นะ แล้วอยากรู้เทคนิคทำยังไงให้เก่งขึ้นเทคนิคต่างๆ คอมเมนต์บอกมาได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย